แขนพญานาคมาบ่ ว่า คูบจังไดกับบ่ได้มายืมโอ้ยบ่ได้พอพอมายืนทำใจกันว่าโดนไปเรื่อง อืมแล้วเปิดก็คือเขาว่าคือถือว่าค่ะ
เออคือเทคครับ
ไปถามแม่ครูแม่ครูมันคือเป็นจังคือว่าค่ะพ่อว่าแม่ครูว่าบ่ฮู้จักอีหยังเนาะว่าค่ะ เขาแค่สมัยใหม่เขาปล่อยไฟฮู้จักไฟกระเทยบ่พอว่าค่ะ แม่นหรือกระเทยกับมาเรื่องเมื่อคืน
ครับปู่
มันเอิ้นกระเทยบ่เรื่องไฟกระเทยเขาว่า
ครับ ครับปู่ ไฟหลอก
แต่ว่า
ไฟหลอกกะเทยแหมปู่
บ่ โอ้ยฉันพ่อแม่ครูว่าไฟกระเทยว่าค่ะ รอดรอดจะกระเทยจะว่าผู้ชายกับมาผู้หญิงกับมารู้เรื่องหลังเมื่อคืน
ครับปู่
อืมรวยรายรวยรายแล้วพุ่งขึ้นพุ่งไหนเรื่อง
ครับ
บัดที่แรกพ่อมานั่งดูนี่ละนั่งไปนั่งมามันคืออีนั่งว่าฉันรายรวยรายรวยรายครึ่งครึ่ง เออก็นั่งไปนี่ก็ฮอดพูดเนาะ อืมไปแล้วไปได้คูบมองดูเรื่อง ได้คูบว่าสิได้คือกบคือแขนมันบ่แม่น มันเป็นแสงไฟคือคือเขาจองขึ้นไปเนาะ
ครับ
โอ้ทำไมไม่ละเป็นปัจจัยานเนาะอืม
ครับปู่
มือควนทุยทุยขึ้น
<laughs>
อุ้ยตายตายทุกนี่คือเขาอบแล้วว่ะ ขึ้นไปบ่ตายก็คนมาอืม
ครับปู่
พ่อก็เลยให้มือคู่ขึ้นทุกทายหมู่ เออฟังเบิ่งเขาสิตายบ่เขาสิสมัครบ่เพราะว่า บ่มีไผเป็นหยังมาเริ่ม
ครับปู่
พ่อก็เรียกว่าปลอดภัยขึ้นได้ลูก
<laughs>
บักนี้ก็ขึ้นก่อนอยู่เด้อเริ่ม
ครับปู่
เออบักนึกบักอายคนขางัว โอ้คักดอกนึกก็ได้เนาะ
ครับ
เออรอรออืมเอาอีนั่งรังยากับบ่ย่านตายเด้อเมื่อคืน ไปเต้นน้ำเขาเหงาเหงาอยู่อืมโอ้คักอยู่กับเพิ่นน่ะอืมแต่ว่าขี้เกียจแต่ดอกไม้ไงเนาะ
<laughs> ครับ
ขี้เกียจดอกไม้อีนั่งอันตาตาเนาะ
ครับปู่
โอ้ยใช้ขิงเยี่ยม
<laughs> ดอกไม้ใหญ่
ครับ
เสียจังกับ
ขิงกับขิงขี้ไหมเยี่ยม
<laughs>
เขาใช้แอวแต่ว่าบ่ใช้ทุกอย่างคือ แรงจุงคือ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 จังเล็กน้อยอันคือจังเล็กน้อยอยู่มือนี่ไหมเยี่ยม
ครับ
โอ้ยใช้คือหยังบ่คือบ้านคือเมืองมันอีนั่งตาตา ดอกไม้ไงเด้อเยี่ยม
ครับปู่
แกเอาอีหยังเสียบหูบาด
<laughs>
จักกันได้สินจักกันได้เสียปู <laughs> หวานเหมือนกัน
จังว่าพ่อเบิ่งหน้าแล้วมันอีหยังตาตาคืออื่นพ่อเบิ่งอยู่นะอืมอีหยังตาตามันสิเหี่ยบ่เนาะถึงมันเพราะว่าแรงมาก ทั้งเกิดแล้วทั้งเกิดอีกเนาะ
ครับ
เออมือหลายผู้หลายคนลูกหลานกับมวนอยู่ดอกเนาะ
ครับปู่
อ้าวให้นางรัญญามือโชคมือราบมือโชคมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมานะลูกนะเอาจะเริ่มจะเริ่มนะมาร่วมบุญบ่ทันเมื่อลูกอืมถ้าขอค่ารถอยู่พอรู้ว่าค่ะอืม
<laughs>
อันนี้บ้านน้อยหอยสังหรืออืม
ครับ
นางสาวกุลวราวงจำปาห้าร้อยบาทโอ้ยขึ้นเครื่องกับบ่บอกพ่อเพราะว่าสิให้ค่าน้ำมันด้วยไปอาราดแหมเมื่อไงอีพอบอกตื่นจังไหนก็ยังว่าไปได้คู่แผงเมื่อคืนดวงตาได้แต่บ่เคาะประตูป๊อกป๊อกไว้อีนั่งคุณว่าได้ไปแล้วตื่นค่าเครื่องบินมืองั้งโอ้ยคือไปเข้นเขาอีกแล้วนอกบ้านมึงเงินใจเขาบ่นอเดี๋ยวเดี๋ยวพอชงน้ำก้นอืม
ว่าใจตามหลัง
พอถือชงน้ำก้นเด้ออืมบอกเลขบัญชีมาพอถือโอนให้จักเจ็ดสิบบาทเร็วด่วนอืมเออโอเคคันมุมลืมเดี๋ยวพ่อโอนไปตามทายเลิกเจ็ดสิบเลิกยังคุณวราวงจำปาพร้อมกับนางสาวปียพลพิมพ์บาปื้อนางบุญศรีสวนสุคนธมาศเนาะแล้วก็นางสุพรจรัสนางสาวจุธารัตน์นางสาวเฟื่องฟ้ายาชีนางสาววิจิตานางสาวสุรีพรเอารวมบุญมากผู้ละเล็กละหน่อยขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมานะลูกนะหอยสังดังแหม่เป็นผู้ดำเนินงานเขียนให้มันถือเขียนของนะหอยสัง
ครับผม
ว่าไม่เขียนคลิปคลิปถือถือเลย
ครับ
เขียนร่วมยอดนะร่วมยอดกับว่าถือเนี่ยเออปึกหลายหอยสังนี่สอนหลายเทื่อสอนบ่จำเลย
ครับ
ฝึกอยู่ครับ
คนเอียงมาฝึกมาหนาเนี่ยนี่นี่ร่วมกันอยู่มือนี่มือนี่เข้าใจบ่เขียนวันชื่อพอ
ครับ
วันนี้วันที่เจ็ดอืม
ครับผม
นี่หนึ่งสองสามคือห้าหกเจ็ดมือแปดคนร่วมกันแล้วมันได้เจ็ดสิบเนี่ยเขียนร่วมได้ไหมเขียนร่วมเจ็ดสิบได้ไหมโอเอออ่ะอืมจัดไปนะลูกนะอ้าวให้มือโคกมือราบมือโคกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยบ่เขียนร่วมไหมเอิ่มไป
ครับ ครับผม
ครับ
อีนั่งแต่โม่มันยังเขียนร่วมเลยเห็นว่าอย่างมือบ่อยมือร่วมเลยมันจะเขียนของไผ่ของมันก็รวมเกิดขึ้นไงอืม
ครับผม
ช้อนบ่จำไม่หอยสังดำมือ
ครับ เทิงผู้ให้เนาะปู่
เออเหมือนกูหันละเหมือนเมืองกูหันละ
ครับผม
อันนี้นางศรีวันอุทาถวายโปรทานจากกรุงเทพเนาะลูกเนาะเออให้มือโคกมือราบมือโคกมือหมานเด้อลูกเด้อเฮือนไหนร่องท้องแล้วมาเงาเงาคือโปรทานนี่แหละ
สาธุ
เขาตั้งใจให้โปรทานมากเรื่อยๆอ่ารู้สึกมือแห้งเด้อลูกเด้อเออแข็งกิ่วแข็งกิ่วหลายๆคุณน่ะ
ครับปู่ ครับปู่
โอ้ ไม่งั้นเริ่ม
ครับ
อันนี้ของผู้ใหญ่
ของยิ้มครับ ถวายต้นผ้าป่าปู่ครับ
เอามันเหลืออยู่บ่เริ่มโอ้ยไม่ต้นอยู่บ่เริ่ม
ครับปู่
เหลืออยู่บ่ว่ามันแจกเขาเหมือนมาขึ้นนั่นน่ะ
ครับ จงไว้ปู่คือเก่านะปู่
โอ้เกือบบ่ย่างเนาะเริ่มเกือบบ่หอดคอเนาะเนาะเริ่มเนาะโอ้เอาให้ยืมมือโขกมือราบมือโขกมือหมันเด้อ
ครับ ครับปู่
ยิ้มพร้อมครอบครัวร่วมสร้างกับองค์ปู่คือพระขาวปู่ตาและแม่คู่ครับเออวันที่สิบหกมือหน้ายืมขอขอหยังขอโชคกับองค์ปู่ตาด้วยครับงานว่าเราตัวมันถึงมือหน้าขอน่ะ เอ โอ อาร์ เรื่องเป็นประจำ
สงสัยแต่เอ
เลย
โอ อาร์ เลยล่ะปู่
อืม เอ โอ อาร์ นี่แค่มันเราถูไว้มือ เอ ก็คือหก
เอ หก
อาร์ อืม เอ
โอ้
โอ ไม่งั้นลืมโอก็ใช้ละอมโอ
ครับปู่
อมโอ อืมเอา
อาร์ อาร์ เดี๋ยวปู่
เอาศูนย์ได้ยืม
เอ
หกศูนย์หนึ่งนะยืม
หกศูนย์หนึ่งสาธุปู่
เอ โอ อาร์ อยู่แล้ว เรื่องเนาะเออให้เรื่องมือโขกมือราบมือโขกมือหมานก็เรื่องเด้อ
ครับปู่
ให้สุขภาพแข็งแรงให้เงินไหลนองให้ทองไหลมางวดหน้าสิเฮ็ดอีกบ่นี่ต้นน่ะ
เฮ็ดครับปู่
เฮ็ดต้นไงก็นี่ได้
ครับปู่
ขอคือให้
ครับ
โอเคไหม
โอเคครับ
งวดนี้นะ
ครับ
งวดวันที่สิบหกนี่เด้อ
ครับปู่
จัดหนักจัดเต็มจัดด่วนเด้อเด้อ
ครับปู่
อืมเอาเก้าศูนย์ก็ยืมไป
สาธุสาธุปู่
อืมเอามาเดียวก็ไปอืม พูดไงบอกกูหกศูนย์หนึ่งไปบอกยืมเก้าศูนย์มันก็ตัวเดียวกันนะนะมาเคลียร์อีกนางละอองดาวชูสีนาคหรือนางแตงโมพร้อมครอบครัวอีหยังอีกอันนี้ก็ไม่ว่าโอ้ยเจ็บตกอีกแล้วเยี่ยม
ครับปู่
เออกราบคารวะองค์ปู่ตาปู่ชีพระขาวเออร่วมถวายต้นผ้าป่าร่วมสร้างมหาเจดีย์ขอให้อีนางแตงโมพร้อมครอบครัวให้มือโชคมือรับมือโชคมือมันอายุวันนี้สุขภาพพระหึงแล้วก็รวยแตงโมจะแพ้ยิ้มเด้องวดถึงมาเด้อเอาตัดหนาเด้องวดนี่เด้อตัดหนายิ้มเด้อพอตัวยิ้มมือคือว่าเก้าศูนย์เออออกออกแค่ออกชิบเจ็ดตัวจะปากจะให้ยิ้มได้ยิ้มได้ยิ้มข้างข้างหูหนวกยิ้ม
ครับปู่
เอาเหมือนเราบอกมาทางนี้ป่ะอืมอันนี้ เอฟซีร่วมบุญมาทางช่องบักเขือเอกบักพระเอกไงใจเกินร้อยใจมันเกินร้อยเยอะเยอะเท่าไหร่เริ่มใจเกินร้อย
ครับปู่
ร้อยนึงเริ่มใครเกินร้อยเนาะเอออ้าวขอให้ลูกหลานที่ร่วมบุญมามือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะอืมอันนี้นางพุทธดีนางพุทธดีร่วมสร้างมหาเจดีย์ห้าร้อยติ๊บปู่ตาสามร้อยแม่ครูสามร้อยน้องบันสองร้อยน้องนาคน้อยสองร้อยเงี่ยม
ครับ
สองร้อยร่วมท่านนำเรื่มสามร้อยเอาอยู่บ่เรื่มอืมจะได้รู้แล้วพอเหมือนบุขึ้นหนูจ้ะนะเอาไปให้เรื่มไป
จ้าปู่
อืม อ่ะผมมาหน้าคุณไอ้อีน้องวัน
ขอบคุณครับ
จ้าปู่
อันนี้น้องนาคน้อยแค่แค่สายเดียวเออมือลงท่านน้ำสามร้อยเนาะลูกเนาะเออให้มือโคกมือราบมือโคกมือหมาเด้อนั่งพุทธคดีเด้อคือมือแห้งมือโคกมือราบใครรู้มือเงินเดียวยาเขามือขึ้นเขาให้คือผู้ขาวมือหนาไว้คือ อืมเขาบ่มีเงินกินข้าวเลยว่ะอืมนางสินชัยเนาะพรหมบุตรเนาะ
เขียนเร็วๆบ่ได้เอาเงินใส่
คือว่านางบ่นางสินชัยบ่
จ้าปู่
อืม สะสมสร้างร่วมเออร่วมข้าวสารกับน้ำห้าร้อยเนาะร่วมบุญห้าร้อยเอามือโขกมือรับมือโขกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะอืม
เขียนเร็วๆเอาเงินใส่ปู่ทวง
อืมเฮ็ดโลดอืมไปช่วงเอาคนบ้านอืมเขียนเอาโลดอืมให้โอนคือเก้าน่ะอืมขั้นบ่พออืมบ่เคเอ๊ะอืมใช้เบิ่งคือนวมเคยให้คือเรามันคือมันคือคัก
ครับปู่ <laughs>
เราว่าคันอ้อเอ้ออ้อเอ้ออืมครับผม
ยิ้ม ยิ้มไปปิดประตู ยิ้มไปปิดประตูให้ได้สามร้อยปูขึ้น
จังซั่นแหล้ว
ตัวยิ้มประตูพระเอกนะ
ขณะเขา เขาปิดประตูก็ได้ใช้จานให้พ่อให้เองเนี่ยก็บอกกันโอ้นี่แหละบอกแค่มันกระจอกกระจอกกับพ่อน่ะมันใจง่ายใจกับผู้อื่นน่ะเดี๋ยวเพิ่งโตมันเจอแมวดูแล้วกินเป็นโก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 น
พระเอกกัน กินกินแพงก็ปูไปปู
มันมาถามเลยว่ากูตากินหยังบอกว่ามันพูดมันเกิดอื่นแม่จะเขาเปิดประตูมันก็ยังกล้าให้ใช้การไงเพราะมันใช้เองเนี่ยมือพ่อมันอยากขายหนามันมากว่าขันยืมมือหนาไว้คือ
ใหญ่ๆให้ติปกับปู่
เอาเลยน้องคุณน่ะพวกไอ้จะเอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียใจเรื่องบึ้มบึ้มโอ้ยห้าผู้จานนะโบกนึงก็ไม่ได้กินเนาะคือได้แต่ว่าคือเอาก็เอาเอาลูกพ่อขั้นอยากได้จะกลุ่มแล้วอื
ครับปู่
มอืมให้จะขาเด้อหรือว่าอะไรบ่มันขาหมาเด้อขางัว
ขางัว
ขอจะขาจะบอกคืออืมมือแรงขาละเขาหอยขาเต็มรู้ไหมเอิ่ม
ครับปู
ขางัวน่ะมาขาละบักเสือเอ็มมันสิกล้าบ่ถ้าเบิ่งเด้อหูจักบ่ขาละเท่าไหร่เอิ่ม
ขา ครับปู่
ขายจากบาทครับปู
หกร้อยเก้าสิบหกร้อยเก้าสิบบักเสือเอ็มมันจะใจบ่ถ้าเบิ่งมันจะใจคือมันคืนนี่บ่มันคือมันจกจนเรียบมันเลยมันเอาคักกูเลยเอิ่ม
หกร้อย หกเก้าศูนย์
ครับปู
แต่ว่าสำหรับมันคือขางัวนี่หกร้อยเก้าสิบมันจะใจบ่ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งยืมเออ
ครับปู
เออให้อีนางกอกอยกับบักเสือเอ็มมือโชคมือราบมือโชคมือหวานหึงๆแล้วก็รวยโอ้บ่บอกนะบักเสือเอ็มบ่นะอีนางกอกอยอีกน้องกอกอยเนาะ
จ้าปู่
น้ำมือนางกอกอยมันยังสปอร์ตก็บักเสือเอ็มบักเสือเอ็มมันคือคือมันหายกับผู้สาวหายใจเด็กๆหายใจคนเปิดประตูเออเขานั่งดิ้นให้เอาไปเลยน้องคุณนะ หาว่าติ๊บว่าให้จักบาทด้วย ว่าได้ติ๊บว่าชอบมันก็บักเออ มันคือเฮ็ดจังไงวะมันกึบเอาคือปลาแห้งแห้งเต้นเอา ค่าคือหยังก็เริ่มอืม
ครับปู่
กูพระเอกเด้อ
เสี่ยใหญ่
มันเป็นพระเอกมันจมหนักเออบัวบัว
เขายอมฝ่าไว้ติบไว้เขา
หายหมดเริ่ม มันจะง่วงมันมันหายหมดเด้อนั่นน่ะ หอยช้างง่วงเด้อ
ครับต้องยองดูๆนะปูเนาะ
หายมัน หายมันหายจะสิบบาท
<laughs>
ว่าคือหอยช้างง่วงมันหายบ่
ผู้ให้เพิ่นเนาะปูผู้ยองก็ได้
อืม อืมดังคักคักเหมือเหมือนยังบ่คือรู้อืม
<laughs> ดังก็ได้
เอาอย่างนี้เอาน้ำอึ้งกองกอยก็ได้
จ้าปู่
อึ้งกองกอยสปอร์ตกลัวเนาะ
จ้า
เอากับอึ้งกองกอยก็ได้ อึ้งกองกอยมื้อแรงจัดเลยเนาะ
จ้าปู่
จัดเลยจัดเลยจัดเต็มพ่อให้ไปสิบเก้าบาทเนาะให้อึ้งกองกอยอยู่กลัวมันจะจะได้เนาะ
จ้าปู่
เออเอามือโขกมือราบมือโขกมือมันหึงๆแล้วก็งานบอกคืออือบ่ได้ ให้บ่ซื้อตัวมันคือคือหกร้อยเก้าสิบ เนาะ อึ้งก็ก็สิบเก้า ง่ายจะตาย อันนี้นอโฉนาโอ้ชาลิสาตุนว่ามันน่าก็เลยเริ่ม
ครับปู่
ตาแรกแกมือขึ้นนี่ละไฟมันมันไฟแสงถึงไหมเริ่ม
ครับปู่
เรียนได้แล้วแต่ว่าขมวนเริ่มอืม นางสาวชาลิสาอุ่นแสงคารวะองค์ปู่ตาห้าร้อยบาทเอาให้อีนั่งหลับมือโขกมือหลับมือโขกมือหมานเด้อชาลิสาเด้อมือขึ้นได้มาน้ำเขาบ่บ่ได้มาบ่แม่น
มาบ่ได้มาครับ
เอาจังคืองวดหนามาเด้อพ่อจะให้ค่าน้ำมันสิบเจ็ดบาทเด้อลูกเด้อ สิบเจ็ดงวดถึงมานี่ละอืมให้มาเด้อสิจัดวงไงเด้ออืม
ครับ
เสียบอกโลดมาพาอยู่บัดนี้ เสียงมันห้องข้ายอมแพงข้าแห้งหน่อย
<laughs>
ให้สงสารคนคอ ว่าใจหน่อยเอานี่ว่าจะเสียเรื่อง
ครับปู่
อืมลุงโบราณเนาะเนาะแต่ว่ากับมวนอยู่ดิ
ครับ ครับปู่
เมื่อคืนบ่มือบักโลดอืมงานหนาจะมือบักโลดบักนิดอืมแล้วก็ไม่ครูของหัวเนาะโอเคไหม
ครับปู่ โอเคครับ
พ่อจะจัดวงใหญ่ทีมใหญ่ คณะปู่ตาเทพรุ่งเรืองดังสถานโลกเรื่อง
ครับปู่
อืม จ้างบ่แพงยังบ่มีไผมากล้าจ้างเลยเรื่อง
ครับ
เป็นงานคือบ่มากล้าจ้างวงปู่ตา เออว่าอยากมันแพงบ่แพงจักมือเรื่อง เอาก็คือขั้นผู้ใดสิเป็นเจ้าภาพจองไว้ อืมงวดถึงมาเนี่ย พอสิรับคนแรกเลยผู้ใดสิกล้าจ้างนะ ผู้ใดสิกล้าจ้าง บอกมา พ่อจะให้แค่ หูจักว่าผู้ใดจ้างคนแรกพ่อจะสิให้
ครับปู่
อืมบ่มีไผจ้างบ่บอกกินน้ำบักพร้าวเลย
ต้องต้องต้องรู้ค่าไอ้ค่าไอ้
บ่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 เยี่ยมเขาจะ
ค่าตัว
บ่บ่มีไผจ้างเลย
ต้องรู้จักค่าตัวก่อนเด้ปู่
บ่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 เยี่ยมบ่ได้หรอกต้องระบุเจ้าภาพ
ปู่สันน้ำมะพร้าวแข็งเย็นก่อนปู่
ก็สิใช้จังเลยเออคันบ่ว่ามือก็บ่ได้คันบ่เว้ามืออื่นก็บ่ให้อืมก็เรียกอืมกินน้ำบักพร้าวรอเริ่ม
ครับปู่
เออยังวางเด้อผู้ใดเป็นเจ้าภาพหมอรำงวดถึงมาอืมคันบ่รับปากก็เถอะอืมอืมค่าหมอรำคาบของปู่จ๋าเนาะอืมจ้างยากรู้บ่บ่ค้าค่าหมอรำเนาะ
สมพันธ์จ้ะ
แม่นบ่
แม่สมพร
เดี๋ยวนี้กำลังจะคุยกันนี่อยู่อืม
ครับ
ออกกันบ่เฮาออกกันบ่หาปู่ตา
เจ้าค่ะ
บ่รู้ <laughs>
อืมไผคือเป็นเจ้าภาพบอกมาว่าหันอีนั่งขายเหียนเจ้าภาพกองยาวอืมรออยู่เรื่องขั้นบ่มือก็จะรอหอมมืออื่นผู้อยากเนาะอดเนาะ
เอฟ ซี ผู้ใดสิเป็นเจ้าภาพหมอลำให้ปู่นะครับเด้อทักมาเด้อ
ปูจ้ะ
ก็กูย่านว่าค่ะอืม
มัดจ
เป็นจะแพงนะทั้งบักรัวทั้งบักเงือกว่าค่ะแค่กูเขาก็จังว่าพูดหลายมือเนาะยืม
ครับปู่
มันก็เป็นจะย่านอยู่อืมอันนี้ของใครลูก
สมพันธ์ครับปู่
อีนางสมพานเอาเอหรือ
ครับ
อืมขอคารวะขอแขกคงสร้างบุญถ้าอีพ่อให้ลูกเป็นเจ้าภาพได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ได้เนาะอีนางสมพานได้เนาะโอเคงวดประจำวันที่สิบหกเพราะว่าปูนี่อยากเบิ่งไหมอืมอยากเบิ่งหมอลำวงไงชุดใหญ่ไฟแรงอยากเบิ่งไฟวะสั่น
ครับปู่ ครับ
ปูจ๋าคือขี่คุยใช่ไหมสั่นให้คู่ไฟก็จะเบิ่ง <laughs> อยากเบิ่งวงนี่ไหมเอิ่ม
ครับ
อยากเอาวงไฟแรงสูงอะมาแรงขึ้นแรงลงไฟรอกกระเทยนั่นมาเอิ่ม
ครับปู่
แต่เก่ามันบ่มือมันบ่เอิ่ม
บ่มีครับ
มันมือแปลกๆเว้ยวง
ครับ
เออมันใช้งบหลายเติบเลยอีนั่ง
ครับ
อีนั่งสมภารไหวบ่ไหวบ่อืมขั้นไหวพอก็สิให้ไปเป็นขึ้นเป็นห้องเนาะอืมบ่มีผู้ออกช่วยเขาคือเว้าอยู่เลย
ปู่ต้องเล่นกลางคืนนะครับ ถึงจะเห็นไฟ
ก็ยังกลางคืนนั่นเดียวหึมีคนออกช่วยบ่
ำออกซอยจ้ะปู
อืมอีนั่งก็ก้อยออกช่วยบ่
จ้า
บ่ใช่เอออกช่วยบ่
ครับปู่
แค่บักแอออกช่วยหรือไม่
ออกซอยครับ
เยี่ยม
ครับ
มาสังกะซอยครับ
อืมออกช่วยไหม
ออกซอยครับ
อืมอีแตงโมเดี๋ยวอีนางแตงโมนะ
ออกแล้วจ้ะปู ออกแล้วจ้ะปู
ออกบ่
ออกแล้วจ้ะปูไปใส่จานเลย
ออกตอนไหน
ตอนนี้แหละจ้ะปู ใส่จาน
ข่าวหมอลำจ้ะ
จ้า
เอาอย่างนี้อืม
โอ้ออกค่าหมอลำ
ออกคาหมอลำ
ข่าวหมอลำดิ
จ้าปูออกอยู่จ้า
ออกข่าวหมอลำ
เออหลังวันที่สิบหกฉันยื
หลังวันที่สิบหก
จ้าจ้าปู
อืมเบ้ากันเป็นกันได้เนี่ย
จ้าปู
ร่องขันนี่
จ้าปู
เอาก็คือให้พร้อมครับให้มืออื่นจะคุยกัน
จ้าปู
พร้อมจ้ะปู่
พร้อมหรือเปล่า
ลูกหลานพร้อมแล้ว
ครับ
พร้อมครับปู
ครับ
มั่นใจเนาะ
เริ่มแต่มื้อ
มั่นใจครับ
มั่นใจครับ
นี้
เริ่มจากมือนี้เป็นต้นไปร่องขันกันเนาะ
ลูกหลานลูกสาวลูกหลานสิปรึกษากันว่าท่านดิปู่
ครับครับผม
อีหรือลืม
อีหลีล่ะปู่
ฮัลโหลพ่อ
อืมเจ้าภาพบอก
ป้าหำ
รอรออืมรอปลาหำ
ไปกับพ่อ
มาจะใจหาม
เป็นเจ้าภาพนำบ่
โอ้ยอยากเป็นเจ้าภาพว่าเป็นเจ้าภาพใครเนาะ
เปิดเสียงคุยกับปู่เลยเออ
บัดนี้หำจะเป็นเจ้าภาพ
ปู่คุยกับไอ้พ่อทำนะครับ
หมอรำน้ำมันบ่หำมันบ่เอโคได้เลยหำเอาเอาเอาได้ก็บ่มันบ่ง่วนเอาไปพ่อจะให้ขึ้นหำหรือว่าท่านใดน้ำเขาจังๆก็คือไม่เริ่ม
ครับปู่
หำข้างพ่อให้ก็คือเชื่อพ่อบ่ขั้นให้เราต้องเอานะไม่ใช่งบหลายเนาะปูปูที่ปะครับเอาแล้วเนาะหกเข้า
หกเก้า
หกเข้า
สาธุครับ
โอ้ยว่าถือว่าบอกคนยังไงบอกกันเรื่องแต่เขาถือเชื่อหรอว่าบ่เชื่อกันเรื่องเจอเนาะเออหามเอาหามมันได้เด้อพร้อมกับอีนางสมพานแล้วลูกเด้อ
ปู่บ่ได้เว้าเล่นตัวปู่
เริ่ม
ครับ
เบ้าเป็นการเป็นงานเด้อบ่ได้เบ้าเรื่องเด้อ
พวงที่กับ
คือหาเงินมาจำหมอรำเรื่องเบ้ากับหามได้
ครับปู่
หามมาจำไว้ครับเป็นหยังเริ่มจากมือนี้หามมาจำพ่อบ่เพราะว่าบ้งพอมันติดงานอยู่หรือพอตัวคือเรียกว่าบ่มืองานพ่อคือหามือให้เอาเพราะว่าหมอรำดังมันต้องหามือเองนี่เออหามหามเบ้าก็เบ้ามาจำพ่อใช้หามมือเนาะสิบเกตบาทซะเด้อโอนมาทั้งไม่คู่เลยสิบเกตนั่นเด้อโอนมามาจำเลยจะจ้างบุ้งปูตาได้บ่ได้ก็ต้องจ้างได้หำเพราะว่ามาจำอะไรสิบเกตเนาะโอเคจัดไปจัดด่วนอ่ามือโขกมือรับมือโขกมือหมานแล้วลูกเด้อถึงขั้นแล้วหำก็จะยินเสียงพอบอกเห็นบอก
ครับปู่
อืมคือคือว่าคือก็แล้วแต่เนี้ยเนาะแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลใช่หรือไม่เนาะ
ครับ
อาพร้อมกับอีนั่งสมพานเด้อลูกเด้อเอาให้ได้โชคได้รับได้โชคได้มันพวกลูกต่างประเทศคือกันเขาออกซอยคือเก่าละหำ บ่มีปัญหาดอกเด้อกองเงามาจัดอยู่นี้อืมผู้ใดคือเป็นเจ้าภาพกองเงากับจังว่ากัน แล้วก็หมอลำไปจัดที่วัดป่าบ้านมืดอืมปู่นี่เพิ่นอยากเบิ้งอืมเด้อเราอยากไปคูบแสงไฟคือพร้อมอืมเราว่ามันไม่ควรหรือจะจะคุยไรวะใช่ <laughs> มือขึ้นแล้วบ่ได้มามือขึ้นนี่เออเป็นหยังคือบ่มาโอ้กะเบิ่งแล้วเบิ่งอีกว่าซั่นเคยเห็นแล้วล่ะว่าซั่นบัดนี้บ่คือเก่าเด้อเพราะว่ามือไฟราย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 แล้วก็ไฟอื่นกระเทยมากกับมือเพราะว่าแล้วก็มือควันพุ่ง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 ก็เคยเห็นบ่ควันขึ้นคนบ่คนบ่ใหม่อะนะเจ้าเคยเห็นบ่เออไฟขึ้นวาบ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 กับบ่ฮ้อนได้คุบกับบ่เป็นหยังว่าจังซี่ผู้ที่โอ้ข่อยอยากเบิ่งว่าซั่นอืมบัดนี้หำแล้วก็ทีมงานแล้วก็อีนั่งสมพานมันบ่เออทีมงานต่างๆเออเขาจะร่วมกันอืมอยากเบิ่งหมอลำว่าซั่นว่าเนาะมีว่องปูตานี่แหละอืมมัดจำสิบเกตสิบเกตแล้วก็สิบเกตวันนี้นะห้ามเกินหกทุ่มเข้าใจโอเคเพราะว่ามีจำนวนจำกัดอืมเนาะ
ครับปู่
เกินหกทุ่มไปไม่รับ
ปู่
หืม
ไอ้คุณสาริสาอุ่นแสงว่าขอเป็นเจ้าภาพนำแนวซั่นว่า
เออชาติขานั่นบ่
ครับ
มันได้เป็นผู้เดียวอีนั่งชาติขานั่นน่ะจังนั้นก็ได้ออกซอยงูอีนั่งชาติขาโอนมาแล้วมือแรงสิบเจ็ดบาทน่ะมาจำช่วยกันเด้อลูกเด้อเอออ่ามือแค่นี้เลยครับอืมปิดเครื่อง
<laughs>
ดำเนินการต่ออืมงอปะคือเอออืมเออมาเปิดกันก็คือมันต้องมือขอต่อรองครับลูกครับร้านน่ะ
ครับปู่
ครับปู่
มาเปิดแค่อย่างเงี้ยอันนี้ของผู้ใดนะ
หอยสังเจ้าค่ะ
หอยช้างดังแบบก็คือออกช่วยงูอยู่บ่
ครับผม ครับออกอยู่ครับ
เอาแล้วคือหอยช้างบ่ต้องออกช่วยงูดอก
ครับ
คือพวกมาได้ให้พ่อกับพ่อ
แม่นครับ มักบ่เมื่อคืนพ่อ
เมื่อคืนนี่มันได้นอน
เอาไหมเอาลายกอเก่าครับ
ต้องเอาหลายกว่าเก่าเลย
ครับผม
คนละครึ่ง
ครับ
ครึ่งไปครึ่งนะ
ครับผม
เออพ่อคือเอาไว้สักโชว์ไหมอืมเนาะเอาอย่างนี้พ่อเจ้าพวงใหญ่ๆเลยเนาะ
ครับ ครับ
เขียนไว้ว่าพวงมาลัยพวงนี้ของปู่ตา
ครับผม
ฉายาเก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์มือฉายาพร้อมเด้อเออแต่ว่าของปู่ตาแต่ว่าฉายาเก้าเจ็ดศูนย์มาเริ่ม
ครับผมสาธุครับ
ครับปู่
อืมบ่ของปู่ดื้อเด้อแต่ว่าของปู่ตาฉายาเก้า
ครับ
ครับผม
เจ็ดศูนย์มาเริ่ม
ครับ
อืมเด้อหอยช้างจำไว้
ครับจำไว้ครับ
อืมเอาจะได้โชคได้ราบได้โชคได้หมันก็รอกอืมมือแรกนี่ละเอา
ครับครับ สาธุครับ
เอาแข็งแข็งรถอืม
ครับผม
เก้าเจ็ดศูนย์มันวันนี้ก็ตายใช่กับบอกหอยช้าง
ครับผม
มันดูจะเจ็ดศูนย์
อืม
อืม
ครับผม
อืม อันนี้ของผู้ใดของ
ดา
โนโชมุกดาเขื่อนคำร่วมบุญมาหนึ่งร้อยเก้าบาท เอาให้มือโขกมือรับมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะลูกเดี๋ยวมือแห้งจะออกช่วยกัน อืมเออข้าหมอบอกว่ารับมือแต่งั้น
หมดแล้วจ้ะ
อ้าวเอาแค่นี้เนาะ
ครับปู่
อ้าวให้ลูกหลานมือโขกมือรับมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญบักเชเอกคือออกช่วยอีกหรือบ่
ครับปู่
สิบเก้า
สิบเก้า
อายุดีมือแห้งเจริญเจริญ
สาธุสาธุ
สาธุครับ